แต่ขณะที่ท่วมอันนี้นะจะต้องแบกเครื่องเนี่ยไปสูบขึ้นเข้าใส่นาดอน นี่เป็นอย่างนี้ สูบไป ไอ้ที่ไอ้ที่ลุ่มก็วิทวิทออกไปกลัวจะท่วมไอ้ที่ดอนก็สูบเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มฝนตกจักจักจักชาวบ้านเขานอนกันแล้วเราก็ไปทำอยู่มันช้ำใจจริงๆเลยเขาไม่ทำกัน เพราะฉะนั้นจะทำก่อนจะทำนาต้องปรับที่เนี่ยไม่ให้มันเป็นดอนเพื่อให้มันราบเรียบเสมอกันแล้วค่อยมาทำพูดง่ายๆอีกทีอย่าปล่อยนาให้ดอนปรับนาให้ราบเรียบแล้วค่อยลงมือทำ นี่ประเพณีการทำนาเขามีอย่างนี้ จะทำอะไรแล้วก็ดู จะเป็นผู้หลักแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ จะทำอะไรดูกฎหมายดูประเพณีดูศีลแล้วก็ดูธรรม ถ้าดูไม่ครบสี่อย่างนี้ เป็นผู้หลักไม่ได้ อายุเก้าสิบก็เป็นได้แค่ผู้ใหญ่แต่เป็นหลักไม่ได้ เราอย่าไปเป็นอย่างนั้นกันเลยนะอุตส่าห์เข้าวัดแล้ว เป็นให้ได้ว่าเป็นทั้งผู้หลักเป็นทั้งผู้ใหญ่ จะทำอะไรแล้วจะต้องมีหลัก หลักสี่ประการที่ว่ามา ทีนี้ถ้าพวกเราที่อายุยังน้อยอยู่ขณะนี้ล่ะ ยังเป็นนักนิสิตนักศึกษาอยู่ แม้เป็นนิสิตนักศึกษาจับหลักสี่ประการนี้ได้ ก็จัดว่าเป็นผู้หลักเหมือนกันแต่แทนที่เขาจะเรียกว่าผู้หลักผู้เด็กเขาไม่เรียก เขาไม่เรียกนะสำนวนชาวบ้านเขาไม่ใช้ความจริงถ้าจะว่ากันต้องเรียกว่าผู้หลักผู้เด็กแต่เขาไม่เรียก เขาเรียกว่าเด็กที่ทำตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะไม่ใช่ผู้หลักผู้เด็กนะอย่าไปใช้เขานะ เด็ก ที่ทำตัวได้เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมจึงทำตัวได้เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เพราะได้อาศัยหลักสี่ประการที่ว่ามา เท่าที่พูดมานี้ มีใครสงสัยจะซักจะถามอะไรไหม เชิญเถอะ บิดามารดาอย่าขาดจากกัน และและบิดาไม่ได้เลี้ยงดูบุตรภรรยาขอเรียนถามหลวงพ่อดังนี้ หนึ่ง บิดามีสิทธิ์ห้ามบวชได้หรือไม่ทั้งที่ไม่ได้รับผิดชอบเลี้ยงดูบุตรภรรยา สองบุตรขออนุญาตบวชจากมารดาฝ่ายเดียวได้ใช่หรือไม่ ในพระพุทธศาสนา อันที่หนึ่ง บิดา จะเลี้ยงเราหรือไม่เลี้ยงเราก็ตาม <coughs> บิดานะจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ตาม มีบุญคุณกับเราอยู่ ทำไมจึงว่าอย่างนี้ เมื่อก่อนนี้อาตมาก็ดูไม่ออกเหมือนกันเพราะว่ามีผู้ชายบางคนแหละนะ มันก็เที่ยว หลอกผู้หญิงไป พอเขามีครรภ์แล้วมันก็ทิ้งส่งเขาไป สร้างเวรให้เขาไปเงี้ยแล้วพอถึงเวลามีลูกแล้วมันยังจะมาอ้างสิทธิ์นี่ลูกของมันนะปะโถ ลูกมันโตขึ้นน่าจะไล่เตะมันซะอีกนี่ในความรู้สึกเมื่อก่อนนะเป็นอย่างนี้ เพราะมองไม่เห็นคุณของบิดาพวกนี้เลย แต่ว่า เมื่อฝึกเมื่อปฏิบัติไปมากเข้าก็ มองเห็นแต่ว่าเป็นคุณส่วนลึกซึ่งคนทั่วไปเนี่ยมักจะไม่เห็นก็ขออธิบายแค่ตอนนี้แหละนะ คือพ่อชนิดนี้เนี่ย ถามว่ามีคุณไหมชนิดที่ไปหยอดไข่แล้วก็ทิ้งส่งอย่างเงี้ยไม่เคยเหลียวแลแม่เราเลยเชียวเนี่ย มีคุณไหม ก็บอกว่าคุณกับแม่เราเราก็ไม่มีหรอกแต่คุณกับเราเราก็มี นะเพียงแต่ว่ามันไม่เต็มที่แต่ว่ามีนะมี เหมือนอะไร จะยกตัวอย่างให้ดูได้ก็อย่างเนี้ย ว่าก้อนดินเหนียวในท้องนาเนี่ยซึ่งมันไม่มีค่าหรอก ถ้าใครลูกหลานเอามาวางทิ้งไว้ในบ้านเดี๋ยวลูกหลานเขาน่าโดนตีตายในฐานะ ทำดินมาเปรอะบ้าน ไอ้เจ้าดินก้อนเนี้ย ซึ่งมันไม่มีค่าเนี่ย ถ้ามาใส่ในแบบ เช่นแบบที่เป็นตุ๊กตุนตุ๊กตา พอคุณแล้วก็อัดออกมา ได้ตุ๊กตามาเล่นตวงสวยๆตามแบบนั้น ไอ้ดินก้อนเดิมนี่แหละมันมีค่าขึ้นมาจากของขว้างทิ้งกลายเป็นตุ๊กตามีค่าขึ้นนะ เจ้าดินก้อนนี้ ถ้าไปได้แบบที่เป็นถ้วยเป็นชาม แล้วก็พิมพ์ออกมา ก็เลยได้ถ้วยชามมาใช้ใบนึง ค่าของก้อนดินเนี่ย จากไม่มีค่าทีแรกมาเป็นแค่ตุ๊กตุนตุ๊กตาจากตุ๊กตุนตุ๊กตาเออมันมีค่ากลายเป็นถ้วยเป็นชามนั้นมีค่าขึ้นตามลำดับ ตามคุณประโยชน์ที่มันเกิดขึ้น เป็นตุ๊กตาก็เห็นแล้วเออมันก็ยังสบายใจ ถ้าเป็นถ้วยเป็นชามเออเอามาใช้งานได้ ถ้ามันเป็นได้แบบมาเป็นพระพุทธรูปแล้วอัดออกมาพิมพ์ออกมาเออได้พระพุทธรูปมากราบไหว้กราบไหว้แล้วก็ยิ่งชื่นใจ ทำให้เรานึกที่จะทำความดีตามพระพุทธเจ้าไป ก้อนดินก้อนเดียวกัน แต่ได้แบบ ที่มีคุณภาพกว่ากัน คุณค่าของก้อนดินก้อนนั้นก็ต่างกันไปตามลำดับ ทีนี้ ถามว่าคนที่เขาให้ยืมให้เด็กคนนั้นน่ะยืมแบบเนี่ย ยืมแบบมาทำตุ๊กตาทำถ้วยทำชามยืมแบบมาทำ พระพุทธรูปเนี่ยขอยืมแบบเนี่ย เพียงแค่ให้ยืมแบบไม่ได้สอนอะไรทางนั้นน่ะ ถามว่ามีบุญคุณกับเราไหม มีนะ ขอยืมแบบหน่อยเนี่ยเขาไม่ได้มาทำอะไรหรอก แต่ขอยืมให้เรายืมแบบมาอัดมาปั๊มเป็นเป็นสิ่งของที่ว่ามีคุณกับเราไหมมี เพราะทำให้ของให้ก้อนดินเรามีค่าขึ้น ทีนี้ถ้าเจ้าของแบบมันน่ะ นอกจากให้ยืมแบบแล้วยังสอนวิธีให้เราอีกให้ ให้เตรียมดินอย่างนั้นอย่างนี้ให้เรารู้จักเผานะให้เรารู้จักผึ่งให้มันดีขึ้น ก็มีคุณเพิ่มขึ้นนะ ถ้าให้รู้จักให้เราสอนให้เรารู้จักเคลือบ รู้จักแต่งสีเออเขาก็ยิ่งมีคุณกับเรามากขึ้นมาอีก ยิ่งสอนให้เรารู้จัก marketing นะไปรู้สึกรู้จักไปจัดการตลาดตลาดทำเครื่องทำขายให้มันดีขึ้นมามันก็จะยิ่งดีใหญ่ เมื่อยิ่งดีใหญ่เขาก็มีคุณกับเรามากขึ้นไปตามลำดับ ทีนี้ย้อนมาถึงการเกิดของคน การเกิดของคนก็เช่นกัน การเกิดของคนมีความจำเป็นเหลือเกินของคนของสัตว์โลก มีความจำเป็นว่าต้องมีแบบ มีความจำเป็น คือคนเวลาจะมาเกิดพวกเราที่นั่งอยู่เนี่ยก่อนจะมาเกิดเนี่ยนะ พบในอดีตเราก็เราก็เคยเกิดมาเป็นคนนี่พอเราตายปุ๊บ ไอ้กายเนื้อของเราเนี่ยเขาก็ไปฝังเอาไปเผาก็แล้วแต่ไอ้กายละเอียดของเราก็ล่อนเล่ไปตามกำลังบุญกำลังบาปของเรา พอถึงเวลาเราจะมาเกิดเนี่ย เราก็ต้องมาหาแบบ ถ้าสมมุติหาแบบนะหาอะไรหาพ่อหาแม่ ถ้าได้พ่อแม่ที่มีแบบสี่ขา สบายเลยพอคลอดมาร้องเองเองไปแล้วฮะ นี่มันเป็นอย่างนี้ ได้พ่อแม่ สี่ขาด้วยมีเขาด้วย พอคลอดมาร้องมอ มอก็เป็นงัวไปซะแล้วเออมีอยู่ นะ เออ ถ้าได้พ่อแม่ ที่เป็นคนพอออกมาปั๊บ เกิดมาเป็นคนร้องแว่แว่ขึ้นมาเออ พอได้แบบที่มาเป็นคนเนี่ยก็นึกดูกันละกันไอ้คนหนึ่งเนี่ย <coughs> พอเกิดมาได้เป็นคนไอ้อีกไอ้กายละเอียดอีกกายนึงเกิดมาเป็นไก่อีกกายเกิดมาเป็นหมูอีกกายเกิดเป็นงัวอีกกายนึงเกิดมาเป็นลิง ไอ้พวกสัตว์เหล่านี้พอเกิดมาปั๊บนี่ทำความดีอะไรไม่ได้เลย เสร็จ มาเกิดมาเขาเสียชาติไปเปล่า แต่เราสิได้เกิดมาเป็นคนพอเกิดมาเป็นคนเนี่ยรูปร่างมันให้มันพร้อมที่จะทำความดีอื่นๆได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองว่าเรานี่ได้แบบที่ดีนะได้พ่อแม่ได้ให้พ่อนะได้ให้แบบที่ดีกับเรามา แบบทางกายที่ดีกับเรามาถามว่ามีคุณไหมมี มีฐานะให้ยืมแบบที่ดี แต่ทีนี้ถ้าเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาด้วยล่ะเออ ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนให้ยืมแบบแล้วยังสอนวิธีด้วยนะที่จะพิมพ์แบบอะพิมพ์ยังไง นอกจากเลี้ยงดูให้โตแล้วเออส่งเสียให้เหล่าเรียนเขียนอ่านเออเหมือนอย่างกับสอนวิธี วิธีเคลือบ เอ่อเคลือบไอ้เครื่องปั้นดินเผาต่างๆให้สอนวิธี marketing ต่างๆให้นี่เป็นอย่างนี้มีคุณมากกันไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นก่อนบวชเนี่ย มีความจำเป็นทำไมพระพุทธเจ้าบังคับเลยว่า ต้องไปขออนุญาตพ่อขออนุญาตแม่ คือบังคับให้ไปคิดให้คิดให้ออกซะก่อนนะว่าเอ้ยพ่อแม่มีคุณกับเรายังไง คือคนเราเนี่ยถ้าปัญญาที่จะคิดว่าพ่อแม่มีคุณกับเรายังไงมันคิดไม่ออกแล้วก็ ธรรมะที่สูงยิ่งขึ้นไปในพุทธศาสนามันไม่มีสิทธิ์จะคิดหรอก บังคับก่อนเลยว่าก่อนจะบวชเนี่ยคิดจะให้ออกว่าพ่อแม่มีคุณยังไง เป็นการสอบภูมิกันก่อน คิดออกแล้ว แล้วก็ไปหาวิธีด้วยพูดจนกระทั่งท่านยอมให้บวชนั่นแหละ ถ้ายังไม่มีวิธีพูดจนกระทั่งท่านให้บวชก็ ก็อยู่นั่นแหละอย่าเพิ่งให้มันมาเพราะไม่อย่างนั้นพอบวชมาแล้วเป็นพระแล้ว เดี๋ยวมาอยู่เข้าไม่รู้จักวิธีพูดที่ดีก็มาทำให้หมู่สงฆ์แตกแยกได้อีก นี่เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าทดสอบคน นะเพราะฉะนั้นใครก็ตามจะบวชแล้วก็ ไปพูดเสีย นะอันนี้หนึ่งไปตรองให้ว่าพ่อแม่มีคุณยังไงตรองซะให้ชัดใส อันที่สองแล้วไปหัดพูดซะให้เป็นด้วยพูดจนกระทั่งท่านยอมน่ะถ้าท่านยังไม่ยอมทางศาสนาก็ยังไม่รับแสดงว่าคนคนนี้ยังพูดไม่เป็น ยังพูดไม่เป็นยังใช้ไม่ได้ขืนรับเข้ามาอยู่ในหมู่ในเหล่าด้วยเดี๋ยวมาทำหมู่คณะแตกแยกไม่เอา นะนี่คือคำตอบ บุตรขออนุญาตบวชจากมารดาฝ่ายเดียวได้หรือไม่ไม่เอา ไปให้ได้ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละไปพูดกับท่านให้ชัดเจนเลยนะ อันที่สองมารดาไม่ศรัทธา เห็นว่าการบวช เเป็นการไม่คิดทำมาหาเลี้ยงชีพ และเป็นการหลีกเลี่ยงภาระเลี้ยงดูพ่อแม่เมื่อยามเฒ่า แต่มารดาจำยอมอนุญาตให้บวชเกรงชาวบ้านนินทาและกลัวบาปที่จะเกิดขึ้นหากไม่อนุญาตให้บวช จึงเป็นการบวชอย่างไม่ศรัทธาเช่นนี้คณะสงฆ์จะอนุญาตไหม ถึงมารดา เอ่อ ไม่เต็มใจแต่ว่าก็ให้แล้วอย่างนี้สงฆ์ก็อนุญาตแสดงว่าไอ้หมอนี่นี่วาทศิลป์มันเริ่มใช้ได้แล้ว นะ แล้วก็คือมารดาบางประเภทเนี่ย ท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิท่านไม่ยอมจริงๆอย่างน้องพระสารีบุตรกี่คนกี่คนเนี่ย แม่ท่านเนี่ย ไม่ยอมให้บวชสักคน ไม่ยอม ท่านก็ต้องหาวิธีเลี่ยงเอาอะไรเอาจนในกระทั่ง ยอม ฮะ ต้องไปหัดพูดต้องไปหัดทำเอาจนกระทั่งท่านยอมมันแหละนะ ถึงท่านไม่ศรัทธา ก็ต้องพูดให้ท่านยอมให้ได้ อาตมานี่จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งให้พวกเราได้ คือคุณแม่โยมแม่อาตมารู้ว่าจะบวชดีใจลูกเอ้ยบวชเถอะแม่อยากได้ยินคำนี้มานานแล้ว เออได้ยินแล้วก็ชื่นใจมาถึงพ่อมั่งพ่อไม่ว่าอย่างนี้สิ พ่อว่าอย่างนี้ ลูกเอ้ย ปู่ของเจ้าน่ะเอาโคตรเง่ามาเล่าให้ฟังใช่นะ ปู่ของเจ้าน่ะมีลูกชายคนเดียว คือพ่อเนี่ยท่านว่าอย่างนี้ ปู่ของเจ้าน่ะมีลูกชายคนเดียวคือพ่อ พ่อก็มีลูกชายคนเดียวคือเจ้านี่แหละหมายถึงอาตมาเนี่ย เราบวชไปซะแล้วสกุลของเรามันก็ขาดมันก็ด้วนแค่นี้สิ ไปคิดให้ดีนะลูกนะ เล่นเอาใจแป้วเหมือนกัน ก็ ตอบท่านไป มันมันตอบผุดขึ้นมาได้ทันทีทันใดยังไงก็บอกไม่ถูกนอกจากบอกว่าเออ เป็นอานิสงส์ของการทำสมาธิตลอดเวลามานั่นเอง ไม่เคยคิดไม่เคยเตรียมแต่มันตอบผางไปได้เลยเหมือนกัน ก็เลยตอบพ่อไปพ่อ สกุลของเราเนี่ย จะมีต่อไปอีกกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็ตามนะพ่อ โลกนี้เนี่ย จะแผ่นดินนี้หรือคนในโลกนี้ เขาไม่ได้มาดีใจเสียใจกับเราด้วยหรอก เรามีต่อไปอีกเป็นล้านล้านคนตระกูลของเราเนี่ยแผ่นดินมันก็คือแผ่นดินเนี่ยไม่เห็นมันหัวเราะหรือร้องไห้กับเราเนี่ย นึกถึงแม้สกุลของเราจะขาดสิ้นไปวันนี้มาขาดที่อาตมาเนี่ยมาขาดที่ผมเนี่ย ชาวโลกเขาก็ไม่เดือดร้อนแผ่นดินนี้มันก็ไม่เดือดร้อน นะ มีต่อไปอีกเท่าไหร่แผ่นดินก็ไม่เดือดร้อนหมดไปแผ่นดินก็ไม่เดือดร้อน แต่ว่า ถ้ามีต่อไปอีกเยอะๆแล้วก็ พ่อนั่นแหละจะเดือดร้อน เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ลูกหลานที่มีต่อไปเนี่ยมันจะต้องมีไอ้คนแสบๆมาเกิดขึ้นมาแหละและอีตอนนั้นแหละเขาก็จะด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ ว่าสอนลูกสอนหลานมายังไง ตายอยู่นั่นนะ เป็นกระดูกเขายังด่าเลย นั่นแหละพ่อจะเดือดร้อน แต่ว่าถ้าสกุลของเราหมดไปสักวันนี้ ขณะที่มีคนดีๆอย่างกับลูกเนี่ยชี้ตัวเองขณะที่คนดีๆอย่างมีคนดีๆอย่างกับลูกเนี่ย สุดสิ้นกันเพียงแค่นี้เนี่ย ชาวโลกอย่างมากเขาก็จะบ่นว่าแหมเสียดาย ถ้า สกุลนี้มีต่อเนี่ยต้องมีคนดีๆไงอุ้ยดีเหลือเกิน และอีตอนนั้นน่ะเขาก็จะชมพ่อแม้ตายไปแล้วเขาก็จะชมว่านะพ่อเนี่ยเลี้ยงลูกได้ดีเหลือเกิน ตอบโยมพ่อว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้น คิดว่านะควรจะให้ผมบวชและดี โยมพ่อเงียบเจอคำตอบอันนี้ท่านเงียบ ท่านไม่พูดด้วยสี่ห้าวัน <laughs> เงียบ เพราะท่านหาเหตุผลมาล้างไม่ได้มาลบมาล้างไม่ได้ ท่านเงียบ แล้วก็เป็นบุญที่จะไม่ต้องไปเถียงกับคุณพ่อให้เป็นบาปปาก พอดีหลวงพ่อธรรมชโยท่านเจ้าอาวาสเนี่ย <coughs> ท่านก็ <coughs> ท่านคงทราบในที่ของนั้นน่ะท่านไปที่บ้าน ที่ต่างจังหวัด ที่กาญจนบุรี ท่านไปพอดีท่านไปถึงบ้านอาตมาไม่อยู่ไปธุระข้างนอก ไม่ทราบว่าท่านไปพูดยังไงกับโยมพ่อ พออาตมามาถึงบ้านปั๊บเสียงโยมพ่อพูดเออแล้วบวชงวดนี้เนี่ยจะให้พ่อต้องทำยังไงมั่งล่ะเออชื่นใจ นะก็เลยได้บวชได้ อันที่สามมารดาไม่อนุญาตให้บวช แล้วมารดาจะได้ชื่อว่าทำบาปหรือไม่ มารดาไม่อนุญาตให้บวชเนี่ยนะ <coughs> ได้ชื่อว่าเป็นผู้ขวางทางมรรคผลนิพพาน ก็จะบาปติดตัวไปว่า เกิดไปกี่ภพกี่ชาติเนี่ยเวลาท่านจะทำความดีเนี่ย ท่านจะถูกขัดคอตลอดเวลา ทีนี้ ถ้าท่านไม่อนุญาตทีแรก ดุด่าเราทีแรกแต่ว่าทีหลังอนุญาต อ้าวบวชก็บวชถึงจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจภายหลังก็ตามอ้าวบวชก็บวช ก็จะเป็นบุญแล้วก็เป็นบาปติดตัวไปว่าส่วนที่เป็นบาปคือ จะในชาตินี้ชาติไหนก็ตามจะทำอะไรแล้วก็จะถูกคนขัดคอ จะถูกคนขัดคอแต่ในที่สุดเขาก็จะยอมแต่ก่อนจะยอมเขาก็ด่าเอาซะอีกหน่อยแถมท้าย ตามบาปที่ท่านก่อเอาไว้ เพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้คุณพ่อคุณแม่เรามีบาปอันนี้ เตรียมคำพูดเตรียมทุกอย่างให้ดีพอพูดปุ๊บแล้วท่านอนุโมทนาปั๊บแล้วก็อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่เราได้บุญเต็มที่เลย เตรียม อันที่สี่บุตรที่เกิด กับบุพการีที่ไม่ศรัทธาในศาสนาพุทธ และใช้สิทธิวีโต้ใช่ไหมแน่ ใช้สิทธิวีโต้ไม่อนุญาตให้เราบวช ขอเรียนถามว่าบุตรทำกรรมใดไว้ทำอะไรไว้ก็ไอ้ขัดชาวบ้านเขาเวลาเขาทำความดีเอาไว้สินะมันจะไปไหน แม้ภพต่อไปคุณพ่อคุณแม่เราที่ขัดคอเราไว้ภพต่อไปก็จะไปเจออย่างเราอย่างเงี้ย กงกรรมกงเกวียนหนีไม่พ้น เหตุใดมารดาบิดาไม่ศรัทธาเพราะว่าคบคนพาลมาในอดีต แล้วปัจจุบันด้วย และเหตุใดพี่น้องที่ได้รับการศึกษาก็ไม่ศรัทธาเช่นกันอันนี้เขาเรียกว่ากรรมพันธุ์ ไอ้นี่กรรมพันธุ์ ไอ้พวกไม่ไม่ศรัทธานะมันมีกรรมไม่ศรัทธามาด้วยกันมันก็เลยมาเกิดด้วยกันนะเรื่องความพยาบาทถ้าเราอโหสิกรรมให้เขาเพราะเขาทำความชั่วให้เราชาติต่อไปผู้ที่ทำกรรมชั่วไว้กับเรา จะต้องชดใช้ชดใช้กรรมกับเราหรือไม่ เรา อโหสิกรรมให้เขาแล้ว เดี๋ยว ความพยาบาทเนี่ยท่านอุปมาไว้ว่า คนพยาบาทกันแล้วก็เขาเติมคำว่าพยาบาทไว้ข้างหน้าไปคำว่าผูกพยาบาท คือเหมือนอย่างเอาเชือกเนี่ยมาผูกเข้าไปเป็นปม ผูกเข้าไปเป็นปมอย่างนี้ ทีนี้ เป็นไงผูกคือต่างคนต่างผูกก็เท่ากับต่างคนต่างดึง เมื่อต่างคนต่างดึงปมนี่ยิ่งแน่น ก่อเวรก่อกรรมกันไม่รู้จบ ทีนี้ถ้าไอ้คนหนึ่งไม่ผูกด้วย คนผูกพยาบาทกันเนี่ยเหมือนกับผูกปมแล้ว แล้วต่างคนต่างดึง เมื่อต่างคนต่างดึง ทีนี้ถ้าเราไม่ผูกด้วยเราให้อภัยปั๊บเหมือนอย่างคนปล่อยมือ ไอ้คนที่ยังจับอยู่เป็นไง ลองชักกระเยาะดูนะชักกระเยาะกันสองฝ่ายพอฝ่ายตรงข้ามเขาปล่อยมือผางเราเป็นไง ล้มพลึง คนที่ผูกพยาบาทเขา พอเขาให้อโหสิกรรมเขาไม่เอาเรื่องด้วยแต่ตัวยังผูกอยู่หงายท้องตึง เวรจะยิ่งหนัก เขาจะยิ่งเวรหนัก เรื่องมีอยู่พระพุทธเจ้าของเรา กับเทวทัต พบในอดีตก็เพื่อนกัน เพื่อนรักกันด้วยนะ แต่ว่ามาผูกพยาบาท สาเหตุที่ผูกพยาบาทเนื่องจากว่ามีชาติหนึ่งทั้งคู่ พระพุทธเจ้าของเราพบในอดีต เกิดมาเป็นพ่อค้า เทวทัตก็เกิดมาเป็นพ่อค้าแต่ว่าเจ้าพ่อค้าเทวทัตนั่น ชื่ออะไรจำไม่ได้พบในอดีต เป็นคนชนิดที่ว่าพ่อค้าชนิดหน้าเลือด วันหนึ่ง ไปเจอคนแก่กับลูกครอบครัวยากจนอยู่ครอบครัวผู้ดีตกยาก เขาก็เอาถาดน่ะมาขายแต่ปรากฏว่าไอ้ถาดนั้นคือถาดทองคำแต่ว่าเก็บนานแล้วฝุ่นผงอะไรมันจับเปื้อนเปลอะไปหมด เจ้าเทวทัตไปเห็นเขารู้ในถาดทองคำแต่ว่า ต้องการจะซื้อในราคาถูกก็วู้ ถาดนี่ไม่เห็นได้เรื่องแล้ว ลดราคาลงไป ลดลงราคาลงไปมากเลยจนกระทั่งเจ้าของถาดน่ะเขาเลยยังไม่ขาย แล้วก็คิดว่าตอนเย็นๆน่ะจะอ้อมกลับมาใหม่แล้วก็จะเพิ่มราคาให้สักนิดก็จะเอาละ ในระหว่างที่ทำทีทิ้งไปอย่างนั้นน่ะพอดีพระพุทธเจ้าของเรา ผ่านไป ไปเจอไอ้ถาดใบนี้เข้า พอเจอเข้าก็บอกโอ้ย คุณยาย ถาดใบนี้ราคามันมาก เงินทองที่มีมาติดกระเป๋าเนี่ยไม่พอซื้อหรอก เพราะฉะนั้น เอาไว้พรุ่งนี้ได้มาจะไปขนเงินขนทองมาอีก คุณยายเอออาจจะได้มาให้มันสมกับราคาคุณยายคนนั้นบอกว่านี่เมื่อเช้าเนี่ยเขาให้ฉันนิดเดียวเขากดราคาฉัน แต่นี่พ่อคุณให้ตั้งขนาดนี้ฉันพอใจแล้วไม่ต้องไปเอามาอีกแล้ว แค่นี้ฉันพอใจแล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยซื้อถาดใบนั้นมา เทวทัตตอนเย็นย้อนกลับมา อ้าวมาเจอพระพุทธเจ้าเราซื้อไปก่อนแล้วก็เลยผูกพยาบาทเลย ผูกพยาบาทได้แค่นี้หน่อยน่ะ มาเอาลาภลอยเราไป พอเจอหน้าพระพุทธเจ้าเขากอบทรายขึ้นมาสองเอ่อกอบทรายขึ้นมากอบเต็มกอบ ไอ้กอบนี้นะของเจ้าบอกเลยนะชี้หน้าพระเจ้าทรายกอบนี้นะของเจ้า ทรายกอบนี้ของเรา เกิดไปกี่ชาติเจ้ากับเราจะขอจองเวรไปทุกชาติทุกชาติจะตามจวกให้สิ้นเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกนี่พ่อคุณเอ้ยอย่าเอาไปกอบเลยเอาแค่กำเดียวก็พอเอาคนละกำเถอะนะ อย่าจองกันมากมายอะไรเลย เพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจมาตัดหน้ามาตัดราคา ไม่รู้จริงๆถ้ารู้ก็ไม่มาเอาไม่รู้ว่าใครด้วย เทวทัตก็ หยิบทรายขึ้นมาสองกำ แต่ละเม็ดหมายถึง ชาติที่จะเกิดต่อไปข้างหน้าแต่ละชาติ แล้วก็บอกแต่ละชาติที่เกิดไปเนี่ยขยับทรายสองมือนะให้มันโรยมาทีละเม็ดละเม็ดแต่ละชาติที่เกิดมาจะขอขอจองเวรกับพระพุทธเจ้าไม่ยอมเลิกลา ตั้งแต่ชาตินั้นเป็นต้นมา คือถ้าชาติไหนเกิดมาไม่เจอกับพระพุทธเจ้า เทวทัตก็ตั้งใจทำทานรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาอย่างดีทำสมาธิก็เอาแต่ถ้าถ้าชาติไหนไปเจอพระพุทธเจ้าเนื่องจากว่ามีเวรพยาบาทอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิก็สมาธิได้หย่อนกว่า จะทำการค้าการขายจะทำอะไรมันหย่อนกว่าทุกทีเพราะว่าไอ้กรรมพยาบาทมันบังใจ เลยเกิดมาพร้อมกันทีไรแล้วสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้สักที สู้ไม่ได้ก็ยิ่งผูกความแค้นมากเข้ามากเข้า พระพุทธเจ้าก็ให้อภัยตลอด มาชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้ามาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเทวทัตมันก็ยังตามมาล้างมาผลาญแต่ว่า ในที่สุดเทวทัตก็พ่ายแพ้พ่ายตัวไปตกนรกไป พระพุทธเจ้าก็พยากรณ์นะเออ อีกเป็นกับกับแล้วก็เทวทัตเนี่ย มันจะพ้นเวรเพราะว่าไอ้ความพยาบาทที่มันผูกอยู่ในใจเนี่ยทำให้ใจมันมืดมันบอดไป พระพุทธเจ้าท่านให้อภัยมาตลอด ชาติสุดท้ายนี่ก็มาทำท่านได้แต่เพียงว่าทำสงฆ์ให้แตกแยกอยู่พักหนึ่งแล้วสงฆ์เขาก็ดีกัน แล้วตัวเองก็ต้องตกนรกไปแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเรานะ อย่าไปทำเวรพยาบาทกับใครเขาไม่เอาละ ใครเขาจะพยาบาทเรานั่นเรื่องของเขา เรื่องของเขา อย่าคิดว่าเขาพยาบาทเราแล้วแล้วเราจะเสียเปรียบไม่เสียเปรียบหรอกลูกเอ้ย นึกว่าสองคนดึงเชือกกันแล้วกัน พอเราปล่อยเชือกแล้วมันก็หงายท้อง ช่วยไม่ได้ถ้าเขาดีจริงนะพอเราปล่อยเขาก็ปล่อยพร้อมกัน แล้วก็อย่ารอจนถ้าเขาปล่อยก่อนนะ เขาปล่อยก่อนแล้วเราหงายท้องตึ้ง แล้วจะว่าไม่เตือน คนที่นับถือศาสนาอิสลามนิยมฆ่าจิ้งจกสุนัขเชื่อว่าได้บุญ และฆ่าวัวไก่ทานเองจะถือเป็นบาปหรือไม่ถ้าเป็นบาปทำไมเขาจึงยังนับถือ และเชื่อสืบต่อกันมาเช่นนั้นเอาฟังให้ดีนะ อย่าว่าแต่อิสลามหรือใครเลย เรามาพูดถึงความจริงกันนะ คือได้ขึ้นชื่อว่าฆ่าแล้วเราก็ไม่ดีทางนั้นน่ะ ขึ้นชื่อว่าฆ่าแล้วมันก็ไม่ดี แต่ว่า แต่ว่า ถามก็แล้วกัน อย่าว่าแต่ฆ่าอย่างเดียวนะศีลห้าข้อนั่นแหละ เราถามว่าชาวอิสลามเนี่ย เขาชอบมือปืนที่ชอบฆ่าคนไหม ชอบไหม ไอ้คนฆ่าคนคนฆ่าสัตว์เนี่ยชาวอิสลามเขาชอบไหมเนี่ย จริงๆเขาไม่ชอบนะ โอ้โหคนมีอาวุธอยู่ในมือชนชาติไหนเขาไม่ชอบ ชนศาสนาไหนเขาก็ไม่ชอบ คริสต์น่ะเห็นคนชอบฆ่าเนี่ยชอบไหม เขาก็ไม่ชอบ พุทธน่ะเห็นคนชอบฆ่าเนี่ยชอบไหม เราก็ไม่ชอบ อ้าวไอ้ขี้ขโมยอิสลามชอบไหมขี้ขโมย เขาก็ไม่ชอบ คริสต์จะชอบขี้ขโมยไหมเขาก็ไม่ชอบ พุทธน่ะชอบไอ้ขี้ขโมยไหม เราก็ไม่ชอบแต่ถามว่าแล้วมีขโมยในพุทธไหม มีมีขโมยในคริสต์ไหม มีมีขโมยในอิสลามไหม ไอ้ตัวแสบมันก็มีอยู่ทุกแห่งนะคุณเอ้ยนะนี่ก็เช่นกัน เรื่องอิสลามจริงๆไอ้ที่เขาดีเขาก็ดี แต่นี่ไปเอาไอ้ที่คนแสบๆในหมู่เขาเราอย่าเอามาพูดกันไอ้คนแสบๆนี่เราจะไม่พูดละนะ ไอ้ที่ฆ่าอะไรแต่อะไรเนี่ยมันเรื่องของบุคคล ไม่ใช่เรื่องหลักการในศาสนา คนผู้ที่ไปรับจ้างอาชีพฆ่าไก่มีไหม มี ฆ่าหมูมีไหม ฆ่าวัวฆ่าควายมีไหมมันก็มีคนเลวแล้วมันก็เลวเหมือนกันแหละไม่ว่ามันจะนับถือศาสนาอะไร เพราะว่า ขึ้นชื่อว่าความเลวน่ะนะ มันง่ายสำหรับคนเลว ก็ทำของเขาเรื่อยไปอย่าเอาความเลวของแต่ละคนไปปนกับศาสนาไม่เอาเดี๋ยวจะไปดึงศาสนาเขาตกต่ำทำให้ขัดใจกันอันนี้ไม่เอาแล้วนะ แล้วส่วนคนที่พอทำบาปไปแล้วน่ะจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตาม ชอบมีคำถามอยู่อันเออนรกของคริสต์ของอิสลามของพุทธน่ะมันอันเดียวกันไหม เออสวรรค์ของคริสต์ของพุทธของอิสลามอันเดียวกันไหม ก็บอกว่าอันเดียวกันแหละ เอ๊ะแล้วทำไมมันอันเดียวกันล่ะในเมื่อนับถือไม่เหมือนกัน จะนับถืออย่างไงก็ตามเถอะ แต่ของอันใดเป็นของกลางแล้วก็มันก็เหมือนกัน ต้องถามกลับว่าอย่างนี้ ดวงอาทิตย์ของอิสลามกับดวงอาทิตย์ของคริสต์เนี่ยดวงเดียวกันไหม ดวงเดียวกัน ดวงอาทิตย์ของพุทธกับของจื้อนี่ดวงเดียวกันไหม ดวงเดียวกันแหละนะ จะดวงอาทิตย์ดวงดาวดวงจันทร์เนี่ยมันของกลาง นะมันของกลาง แล้วเราจะว่าดวงอาทิตย์มันกลมไอ้ว่ามองไอ้หนึ่งว่ากลมกลมแบบลูกฟุตบอลไอ้หนึ่งบอกว่ากลมแต่กลมแบนๆไอ้หนึ่งบอกว่าเป็นเหลี่ยมเออมันจะว่ายังไงก็ว่าเข้าไปเถอะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันอันเดียวกันนั่นแหละ เมื่อใครทำดี สวรรค์ก็เปิดทาง ของกลาง ใครนรกใครทำชั่วนรกก็เปิดทางให้มันของกลางมันอันเดียวกันแหละคุณนะ มันไม่ได้วัดด้วยความเชื่อแต่มันวัดด้วยการกระทำ ผิดศีลเมื่อไหร่ก็ตก จะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม นี่เป็นอย่างนี้